เห็นบ้าเห็นบ่างจจับตใหญ่เนาะ เนาะอ,อยู่กับเขาซองบราใสาท่ทรรมากินวันนี้เราจะพาะทุกคนไปตึกเป็ดเนาะเดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันเบิองว่าสิได้บ่ไปกันเลย <c oughs> นี่เนาะอันนี้เป็นเป็ดเป็ดของเขาเนาะมีสามอัน <c oughs> <c oughs> เินเนนนงน <c oughs> ดี๋ยวเราไปซอกเหงื่อเนาะวันนี้เหงื่อก็เขามจะเอากุ้งเนาะไปไปซอกเหงื่อเลยบันนี้ นี่เนาะทุกคนอันนี้เป็นเหยือเนาะกุ้งเห็นมาวะนี่หากำลังสอกเนาะเดี๋ยวได้แบบพอตึกแล้วจึงที่ไปตึกเลยนี่ <c oughs> ได้ไลายเนาะได้ประมาณซาบ่ายตัวล <c oughs> โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้หม่อห้องนองแล้วเนาะ,น,ะ <c oughs> นี่นองบนเ้าสชีตึกนองนี่แหละ ก็ไก่จากบ้านไหนเนาะประมาณสามหลักเนาะจากบ้านมานเป็ดไก่เจ้าจปอยเห็นกระเจ้าจตึกได้อยู่ได้ดุนอายไก่เจ้าจไปอ๋อลองลองเบังเริ่มแก่เป็ดออกแล้วเนาะตึกยู่บอนนี่ <laughs> シャオニャサイだな。 ตักวไว้ยังซีเนาะสล้างต่อไปเนาะ ชิ้นหนังน <management> okay, on ี <ido> <diez Towards> <society> <c oughs> okay, so ่แหละมดมือมาอนีแหละเอาเข้ามาในมือนนี้ต่างท่าเนาะโอเคแล้วทุกคนตอนนี้ปั๊มอาได้เน่งไปเน่งมานะ้วค่ะชิ้นลองถึงนล้เน่งว้าวนี่เนาะวันแรกแฮกมันได้ตัวหนึ่งแล้ว นี่เนาะโอ้ยมันบ่ปลุดนะแป๊บนึงเด้อใครแล้วนี่นี่มานิานเานาะโอเคนาะเห็นปั๊มเน่งไปเน่งมาแล้วเดี๋ยวจะให้เนาะไปเบิ่ง Tủ rất long bay bằng một cái đáy Ok nó. Đấy, xong tổ rồi nọ ừ. Màn vô, màn vô เกือบเกือบเกือบนะเกือบหลุดแล้วนี่นี่ได้สองตัวแล้วเนาะไปมาหนังลุ่นป้อมมันจมแล้วเนาะเอาสิดึงดึงโ้โตัวนี้ใหญ่เลย พอพอกพอไ้กินเนาะไม่ได้ตัวเดียวน่วยทีเออซ้อมอน,นบุธกว่า <c oughs> เอาเอาได้วะเป็นวะ <c oughs> <c oughs> นี่ทุกคนนี่ได้สามตัว ซองอันนี้บูดทึกไว้ทึกได้อันเดียวนะตัวเก่าตัวนี้สามวแหละสองอันนี้ประมาณเดี๋มีฮอตเป็ดหนอนอันนี้เป็ดน้ำไปทาต่อไปทาล้นอี้ต่อไปว่าสีไรอีกจากโตเมื่อนี้เอาแล้ทุกคนเดี๋ยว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 โบฟาดึงบบฟ้าดึงนี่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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย

ชอมาจจะก็มาตึกเวทีกันหมอนี่พลาดลงอยู่นี่ส้มมาๆๆๆมาชินึงบบนี้ลงมาหาลุน้ำกันเนาะว่าจะเป็นตัวน้อยตัวใหญ่ นปิดตีมาท้าต่อไปถารุนต่อไปเนะาะรอชิถือบอสสองคนนี้กำลังสิไปใส่นอนนี่พรนี้กับกูเสือเหลืองคนขรเจ้าก็สิใส่แต่ก่อนนั้นแต่ก่อนโบได้เป็นหนองได้เป็นห้วยแล้วกเจ้าเอารถนมาดูดถมอย่างนั้นทำมันเป็นหนองเพื่อเอาน้ำตัวนี้ไปใส่หนาเนาะอันนี้กับสวงนี้กับเก็บกู้เข้าหมดแล้วเนาะ ไปทาเราไปอาเลยเอาเลอาเลยเอาเลยนี่เอาไหมเอาไหมไดห้าตัวห้าตัวมอสุ้ยนี่ได้ห้าตัวแล้ว มาวันนี้วันนี้ว oh, no. <laughs> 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 <that> <the> ันนี้อาชิเอาแล้วอีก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 แล้วีิบวอล้อแล้วเนาะ โอ้โ oh, อ้ย oh, ลุกแล้วแดงจะไปไหนไม่ได้จับตรงวิ่งเอาไปไล่เชิบเนาะเ่นห้าตัวพกตัวอะวกตัวแหละมัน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  มาซองโหลแล้วเนาะมาได้มามียังนะไ,มไม่นาะแร่เหล็มาบังเป็ดดินน้ำเนาะมันกั้นหายใจได้ดุนได,ด้ตัวเป็ดนี่นะเบอร์เดอร์เบอร์ตัวนั้นเด้อเบอรเดอร์มาสิขานเขาบักนู่นโดนดินี่ดุลเนาะ ตัวแรงใช่ักเป็ดตัวหนึ่งกลับเาตอนแรงนะเาะเจาา้าดึงดึงดึงอบังอาฮาฮ่าาฮ่านาฮ่าฮ่าฮ่่าตัวนี้บ ได้แล้วเนาะได้สำคมือตัวนี้ใหญ่ใหญ่อะไรไหญ่ว่างวัดปัดนะครับหมดวิ่งไงใช่2องคนนี้จีลี่เนาะเอ๊บโอ้แปโลเลยแ8ดโลเลยนานนานมานจับยกขึ้นมาด้วย Sáng, sáng này. Một nó hôn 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 Nhảy hôn hòn Hòn hôn hòn này hôn hôn chi เจิอเงกระเจ้าถึงเนาะวันนี้มา嘛ลองบังโอ้ยเหแล้วเนี่ยดูบูดูเห็นดูว้าหัสสิรุตีเดาทางบังเด้อโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วว้าวัสตุ๊บะไงใหญ่มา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 เอาเลยเอาเลย

มาเมื่อตัวนี้จะได้บด้เห็นบอลแลป้าถูกโคตรใหญ่เลยเห็นบอลเห็นบอลจับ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 โอ้ยตะไปจับเิขกลเลยโคตรใหญ่เลยเลย้ โคตรใหญ่เลยเนาะใหญ่เนาะยนที่ไม่เบาไหมที่ป่อยเนาะตัวนี้เนาะอาโอเคเนาะได้ประมาณไ่ออสี่ห้าหลเนาะจตัวไสบ แปดเตาตูตเนะ๋เราอยากตูบวงงเลยเนาะลืมเอ้าคลิปนี้ก็าจะได้จบเท่านี้เนาะพอละบัวลายบัวลายทีได้จบเท่านี้เนาะสองสามคน,น,นกางเกงนะอะไรยังอีกคนนึงยังสิตึกอยู่ในต่อพอละไปครับคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้เนะาะใครฝากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซื้อ <c oughs> กดติดตาม <c oughs> กดแชร์เ <c oughs> พื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ ขอขอบใจ